สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอยู่กันในแอปพลิเคชันของ Mitrade นะครับซึ่งผมจะพาทุกคนนะครับมาลองเทรดทองกัน โดยใช้ Signal ของทาง Mitrade ที่เขาวิเคราะห์มาให้เรานะครับก็มาลองดูกันเลยครับเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่เมนูคำว่าทองตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นสินค้ายอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวทองคำเนาะนี่ตอนนี้กราฟก็มีการตั้งชันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับเราเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่เทรดไม่เก่งวิเคราะห์ไม่เก่งนะครับเราสามารถมาดูกลยุทธ์ที่เขาเนี่ยวิเคราะห์ให้กับเราได้นะครับเขาก็จะมีสามรูปแบบด้วยกันนะครับก็จะมีแบบหนึ่งวันนะครับระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางหนึ่งวันนี้ก็คือจะเป็นในรูปแบบของ day trade นะครับระยะสั้นก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับระยะกลางก็ประมาณหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับในกลยุทธ์ของทางที่ Mitrade เขามีให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะสั้นหรือว่าหนึ่งวันเนี่ยก็มีแนวโน้มไปที่ขาขึ้นทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามรูปแบบนี้เลยทีนี้เราลองมาดูกันนะครับอย่างหนึ่งวันเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเลือกนะครับที่ควรจะบายเนี่ยก็คือสองเจ็ดหกสองนะครับและเป้าหมายที่ราคาจะไปถึงนะครับก็มีสองเจ็ดแปดศูนย์และสองเจ็ดเก้าสองนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับราคาของทองก็อยู่ที่สองเจ็ดเจ็ดสามเพราะฉะนั้นผมจะลองเทรดด้วยกลยุทธ์หนึ่งวันในทองคำตรงนี้ดูแล้วกันนะครับก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยครับ ซึ่งในบัญชีของผมนะครับมียอดเงินที่สามารถใช้เทรดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ยู เอส ดี เราก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับว่าเราจะใช้ leverage เท่าไหร่นะครับในกรณีตัวอย่างนี้ถ้าผมเลือก leverage หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยผมก็จะต้องใช้ margin หรือว่าเงินต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ยู เอส ดี แต่ถ้าเกิดผมมาเลือกเป็น leverage อื่นๆนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่ สามสิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ หรือ หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นเองการใช้ margin ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างถ้าเกิดผมใช้ ห้าสิบ เอ็กซ์ margin ก็จะใช้สูงมากขึ้นนะครับก็จะเป็น ห้าสิบห้าจุดสี่เก้า หรือถ้าเป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ margin ก็จะสูงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดสาม ยู เอส ดี เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้ leverage เป็น หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แล้วกันนะครับแล้วก็เปิดปริมาณหลอตต่ำสุดเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และในการเปิดออเดอร์นะครับเราสามารถตั้ง take profit ได้สามารถตั้ง stop loss ได้นะครับหรือว่าจะตั้งแบบ trailing stop ก็ได้ตรงนี้เราสามารถตั้งได้พร้อมกับการออกออเดอร์เลย take profit เมื่อกี้อ่าเราลองกลับมาดูนะครับ take profit เขาแนะนำเป็นที่ สองเจ็ดเก้าสอง นะเราก็ไปทำตามเลยครับ สองเจ็ดเก้าสอง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าราคานะครับไปถึงราคา สองเจ็ดเก้าสอง เนี่ยเรานะครับจะได้กำไรอยู่ที่ สิบเจ็ด เหรียญนั่นเองโดยประมาณเนาะแล้วก็ stop loss นะครับเมื่อกี้กดกลับไปซึ่ง stop loss นะครับเราก็สามารถใส่ไปที่ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเข้าช้ากว่าที่ทาง Mitrade เนี่ยออกกลยุทธ์นี้มาให้นะครับผมก็จะใส่ stop loss ไปที่ ส สองเจ็ดหกสอง ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ก็ถือว่าห่างค่อนข้างพอสมควร อ่า ก็กดไปที่ซื้อเหมือนเดิม หลังจากที่เราใส่ Take Profit และ Stop Loss เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะวิเคราะห์ออกมาให้เราเลยนะ ประมวลผลออกมาให้เราเลยว่า ถ้ามันไปถึงราคาที่เราทำการ Take Profit เนี่ย เราจะได้กำไรเท่าไหร่ หรือถ้ามันมาผิดทางนะครับ มาที่ Stop Loss ของเรานะครับ เราจะขาดทุนกี่เหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าเราเปิดออเดอร์แบบนี้ได้เสร็จปั๊บนะครับ เราก็กดซื้อตรงนี้ไปได้เลย การเปิดออเดอร์แบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเราจะไม่มีทางล้างพอร์ตนะครับ เพราะว่าเราตั้ง stop loss ในทุกๆไม้นั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเปิดออเดอร์ใน Mitrade ด้วยกลยุทธ์ของทาง Mitrade ที่เขามีให้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถลองเอา trick นี้นะครับไปลองใช้ปรับเข้ากับกลยุทธ์ของเพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวแอปพลิเคชัน Mitrade นะครับ เป็นโบรกเกอร์ในการซื้อขายตลาดโภคภัณฑ์ ตลาด Forex นะครับ ตลาด cryptocurrency นะครับ ในตัวแอป Mitrade เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับผม โดยเพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงกันไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ